ลอยกระทงอย่างไรให้สมปรารถนา ก่อนไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานให้ด้วยนะ คุณโยมหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเราลอยกระทงไปทำไม ก็มีเหตุผลต่างๆนานา แต่มีเรื่องปรากฏในพระไตรปิฎกว่าลอยกระทงก็เพื่อจะบูชารอยพระพุทธบาทที่ริมฝั่งแม่น้ำนิมมทานที วันนี้หลวงพี่มีสี่ขั้นตอนลอยกระทงให้สมความปรารถนามาฝากทุกท่าน หนึ่ง เตรียมกระทงโดยตั้งใจว่าจะบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะซื้อหรือทำเองก็ได้ สอง ไปที่ท่าน้ำ จุดธูปเทียนก่อนลอยกระทง แล้วให้สมาทานศีลห้าว่า เราจะไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ผิดศีลกาเม ไม่พูดปด และไม่ดื่มสุรา สาม ให้นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยกกระทงจบหัว แล้วตั้งจิตอธิษฐานตามความปรารถนา สี่ ลอยกระทงด้วยใจที่นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพียงเท่านี้ความปรารถนาที่คุณโยมทุกท่านได้ตั้งใจก็จะสำเร็จได้ด้วยบุญกุศลที่เกิดจากการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ลองไปปรับใช้กันดูนะ เจริญพร